การเรียนรู้ในกลุ่มกิจกรรมต่างๆนะคะ เป็นกิจกรรมการเรียนรู้ที่สนุกแล้วก็สร้างสรรค์เพื่อให้เด็กได้ดูดซับคุณค่าความดีตามเนื้อหา
ห้าสิบแปด ที่ผ่านมานะคะ ได้เริ่มขยายการใช้งานกับส่วนราชการส่วนภูมิภาค
การจัดงานวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์
มาแล้ว และการเดินหน้ามาตรการการต่อต้านการทุจริต
ของรัฐบาล รวมถึงเป็นการประกาศผลงานรวบยอดที่มีการ
ต้านการทุจริต สร้างจิตสำนึกไทยไม่โกงนั้นก็มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะ
หนักร่วมตามเป้าหมายสุดท้ายของการปฏิรูปประเทศ เก้าต่อเก้าเพื่ออนาคตไทย และมีทัศน์พุทธสำนึกไทยไม่โกงขอเรียนเชิญรับ
คอร์รัปชันด้วยนะคะ แล้วก็มี เคสการป้องกันปัญหาการปราบปรามทุจริตและผู้มีชอบในภาค
เพื่อภาควางใจ
ในระบบราชการกระจายอำนาจเพื่อที่จะให้ประชาชนโรงเรียนเวลาหรือว่าใช้อำนาจนะคะโดยมิชอบก่อให้เกิดการ
ก็ส่ง
นโยบาย
ไปที่ประชุมนี้เพื่อ
ภาคประชาสังคม องค์กรประชาที่สำคัญก็มา
ด่วนนิดนึงนะครับ
ชาติ
ขอบคุณมากครับ
นะคะก็มีการในตอนนี้เรานำภาพบรรยากาศจากอุบลราชธานีกันวันนี้นะคะ การประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตสร้างจิตสำนึกภาค
กทม
ทั่วประเทศนะคะหลายจังหวัดด้วยกันซึ่งจะนำภาพพร้อมๆกันด้วยค่ะ
กระทรวง เอียง ซ้ายขวาด้วย
เป็นเรื่องจากในส่วนของกระทรวงการและกระบวนการดำเนินงานสำคัญอย่างไรนะคะ
ช่วยกันด้วย
ด้วยซึ่งก็มีทั้งโครงการก่อสร้างทางดำเนินงานภายใต้ของกระทรวงการคลังนะคะ ร่วมกันทำให้การจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐเป็นไปด้วยความโปร่งใสทีเดียวนะคะ ในบูธนิทรรศการตรงนี้นะคะและยังการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐค่ะ มีขั้นตอนบอกเลือกนะคะ ผู้สังเกตการณ์ตามข้อตกลงคุณธรรมจะ
หน่วยงานบางหน่วยงานไม่มา ติดธุระจำเป็นใช่
ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เรื่องนะคะ ภาพยนตร์สั้นนะคะ ชุด ห้าสิบสี่ ชุดนะคะ เช่นชุดคนดีทำดี หลอดยาอีกนะคะจำนวน หนึ่งร้อยสอง เพลงด้วยมีอุปกรณ์อื่นๆเช่น
แล้วก็การแตกแยกทางความคิด เห็นต่างอยู่ร่วมกันไม่ได้ คือทำอะไรก็ได้ธุรกิจอะไรก็ได้ที่ประชาชนทำเอง แล้วก็หา อะไรล่ะเงินทุนมาให้เขาจากรัฐก็ได้จากบริษัทเอกชนก็ได้เข้ามา แล้วเขาเอาไปทำอะไรไปซื้อมาเพื่อทำอะไรไปทำลานตากมันซื้อมาทำอะไรทำเครื่องจักรเครื่องอะไรสีข้าวทำเครื่องจักรไปไถเกี่ยว นะหรือทำอะไรก็ได้ให้มันแพงให้ราคามันดีขึ้น นะถ้ามันตอบไม่ได้ถ้าบางคนเนี่ยขายก๋วยเตี๋ยวหาบเร่เนี่ยเขาก็ไม่รู้เขาได้อะไรก็ตั้งเขาไปสิอย่างน้อยพอพอใจไหมล่ะวันละสามร้อยเท่าคนอื่นเนี่ยสามร้อยคูณสามสิบวันก็เก้าพัน เขามีแล้วเท่านั้นต่อเดือน มันเสียภาษีไหมล่ะไม่เสียมั้ง ตลาดไม่เสียใช่ไหม เออ แล้วขายถ้าเขาขายยี่สิบห้าวันมันก็ได้เจ็ดพันห้า เขาถ้าถ้าเราตั้งฐานฐานรายได้เขาแบบนี้ไว้ตั้งแต่ต้น มันก็ไม่มีการต่อต้าน เราก็จะสามารถจะไปคัดกรองได้เออเราจะเพิ่มให้คนหรือยังไงเรื่องสาธารณสุขเพิ่มไงเรื่องการศึกษา ไม่รู้ว่าทำอะไร มีเงินเป็นพันล้านหมื่นล้านแต่ต้องไปแจ้งเพื่อรับเงิน ผมไม่ว่านะเป็นระเบียบเป็นเป็นกฎหมายผมให้ท่านอยู่แล้ว แต่คิดอย่างนั้นไม่ได้ผมไม่ได้ว่าท่านต้องไม่เอานะ แต่ต้องนึกถึงว่าถ้าเรา ถ้าเรายอมรับกันได้ผมสั่งผมสั่งได้แต่ผมไม่อยากสั่ง สั่งก็มีปัญหาอีกไม่เท่าเทียม สิทธิเสียภาษีไปแล้วเป็นประชาธิปไตยก็ต้องก็ต้องดูแลคนทุกคน ถ้าเท่ากันแบบนี้ก็เอาไปรักษาพยาบาลหัวละสามพันไปอย่างเงี้ยอย่างเราพร้อมแค่ไหน สิ่งนี้มันไม่ต่อเนื่องเชื่อมโยงกันมาเลยนะผมจะบอกให้สินค้าสัมภาระอยู่กับพ่อค้าแล้วมีมีเสียงกันมากมายว่ายังโง่อย่างนี้เราไปตรวจสอบแล้วเดี๋ยวจะลงไปนะใช้สัญญาคุณธรรมด้วยนะครับ วงเงิน หนึ่งพันสามร้อยสิบแปด ล้านโครงการซื้อเครื่องจักรโครงการสูบเจ็ดพันหก ก็เข้าไปดูหมดนะดูที่จะโกงไหมกล้าโกงไหม ก็ผลต่างๆก็เป็นที่น่าพอใจนะก็จะขยายในเรื่องรูปแบบสัญญาให้มากขึ้นตอนนี้ยี่สิบกระทรวง
กรุณาประกาศเจตนารมณ์ขอเรียนเชิญครับ
ขอให้ทุกคนตั้งจิต ด้วยกายวาจาใจนะครับกล่าวคำ ตามที่ผมกล่าวนำนะครับ ข้าพเจ้า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขอประกาศเจตนารมณ์ว่า จะประพฤติปฏิบัติตน ในสัมมาชีพ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เป็นหลักสำคัญมั่นคง ดำรงตนอยู่ด้วยความมีเกียรติ และความยุติธรรม ความเป็นธรรมเป็นที่ตั้งไม่กระทำการโกงกินแผ่นดิน และยืนเคียงข้างสุจริตชน และยืนเคียงข้างสุจริตชน จะเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท ให้รุ่งเรืองสืบไป ให้รุ่งเรืองสืบไป ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ ก็ขอให้ถ้าเราทำได้ตามนี้มีความเจริญรุ่งเรือง ถ้าไม่ทำตามนี้ก็ขอให้มีอันเป็นไป ผมผมถวายสัตย์มาแบบนี้ ทุกปีอะนะ
นี่คือความสำเร็จนะคะในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันที่เริ่มต้น วันนี้ถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์
เจ็ดสิบจังหวัดครับ
ค่ะ กราบขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีและ
ต้านการทุจริตสร้างจิตสำนึกไทยไม่โกงไปแล้วก็ไม่ต้องแปล นะภาษาไทยชัดเจน มีไหมเห็นไหมล่ะ การทำงานการท่านเป็นการบริการพี่น้องประชาชน แต่บางคนก็เอาเวลาไปทำส่วนตัว หลบดี ชาวบ้านเราเรียนว่าจอทีวีจอทีวีเก่าๆเนี่ย ไม่ใช่โกงกินเฉพาะเรื่องเงินทองหรอกเรื่องเวลา เอาทรัพย์สินของราชการไปใช้ส่วนตัวนั่นคือโกงเหมือนกัน การกินโกงนั้นไม่ใช่เฉพาะฝ่ายราชการ เอกชน ก็โกงเหมือนกันโกงอย่างไร หลบหลีก ภาษี เอาเปรียบสังคม ทำผิดกฎหมาย นั่นก็คือการ กินโกงทุจริตเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่า ราชการหรือองค์กรปกครองท้องถิ่น ภาครัฐ ต่างๆเอกชนพี่น้องประชาชนบางคน ก็ทราบภาพ เมื่อกี้นายกก็พูดไว้ชัดเจน ว่า ผู้ที่ คดโกงนั้นมีหลากหลาย หลายประเภท วันนี้ งานต่างๆสงขลา มาไม่เต็มร้อย ก็ต้องขอบคุณพวกเราที่มาอย่างน้อยเป็นแบบอย่าง เป็นภาพที่ปรากฏไปทั่วประเทศ ภาพเต็มจอ แต่ผู้ที่ไม่มาวันนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะผู้ที่มา แสดงว่าเป็นผู้ที่ มีเจตนารมณ์ เป็นพ้องต้องกันว่าการทุจริตไม่มี ผู้ที่ไม่มาแสดงว่า สนับสนุนส่งเสริมให้มีการทุจริต นะ ลงมานั่นเอง นะตัวใครตัวมันไปชี้แจงเอาเอง
เรื่อง การต่อต้านทุจริตคงไม่ต้องพูดแล้วเนื่องจากว่า
ผมได้ปรึกษาหารือกับประธานปปช
ยี่สิบเอ็ดนะสิงหาคมเพราะปีนี้วันเกิดของท่านนั้นคือประกาศให้มีคณะกรรมการร่วมต่อต้านทุจริตประจำจังหวัด